<laughs>
ก็เซ็กซี่อะไรคะพี่
99ได้ไหมคะไอ้ต้นละแสนนะคะ
สำหรับน้องขิงพี่ให้ฟรีเลย
แล้วสำหรับหนู
อะไรนะ
แล้วสำหรับหนูล่ะคะ
เอ้าของซื้อของขายหนูจะมาขอฟรีหน้าด้านหรือเปล่าหนู นะ ของซื้อของขายแล้วคุณมาขายมาขอฟรีคืออะไรอ่ะ ของผมผมไม่ได้ขอเข้ามานะ ผมทำด้วยมือตัวเองแล้วจู่ๆคุณจะมาขอ คุณบ้าหรือเปล่า
ไม่ซื้อ
นะ
ไม่ซื้อไวๆทำไม
อย่างทัพทีมต้องอย่างทัพทีมต้องเลี้ยง
ขิง ขิง
เดี๋ยวดิ
ขิงขอสองต้นเผื่อพี่ต้นหนึ่งจบ
อย่างทัพทีมต้องเลี้ยงที่เหมาะกับอายุ อันนี้นี่เขาชื่อว่าปีศาจทะเลทราย
พี่
ทั้งชีวิตมันมีใบแค่คู่เดียว อันนี้สองต้น
เป็นแค่นอนไร้ค่า
ไม่ใช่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 มันชื่อว่าปีศาจทะเลทรายทัพทีมลองทายที่ว่ามันสามารถอยู่ได้กี่ปี
น่าจะหลาย
ต้องอายุยืนแน่ๆเลยอะ
น่าจะเป็น100 ปีอะค่ะ
ให้ทายใหม่
อ๋อแป๊บเดียวแหละทั้งนั้นอะ ครึ่งวันไป
<laughs> โอ้ยครึ่งวันก็เร็วไปมันสามารถอยู่ได้ 3,500 ปี
วัน กี่ปีนะคะ กี่ปีนะพี่
3,500 ปี
พี่โกจะอยู่ดูแลมันถึงไหมเนี่ย
ไอ้ต้นเมื่อกี้
แล้ว ตอนนี้ปีศาจทะเลของหนูมันอยู่มากี่พันปีแล้วคะตอนนี้ทอ 1,500 ปีแล้ว
เนี่ย อันนี้พี่
เว้ยนี่อันนี้น่ารักอ่ะ
เพาะจาก ก็คือปีศาจทะเลทรายเพาะจากเมล็ดเมื่อปีที่แล้วอันนี้อายุปีกว่า
เว้ยนี่น่ารักอ่ะ
เมื่อกี้กี่ขวบอะคะ
พี่เหรอคะพี่ก็ลดไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ ไม่ต้นเมื่อกี้เนี้ยค่ะกี่ขวบอะคะ
อ๋อต้นเมื่อกี้ประมาณห้าปี
โหมันยาวได้กว่านี้เยอะไหมคะ
มันยาวไปเรื่อยๆมันทั้งชีวิตมันมีแค่ใบคู่เดียว
แต่มันจะยาวไปยันร้านตัดผมเมื่อกี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ จริงๆแล้วหลายคนคิดว่าไอ้ปีศาจทะเลทรายเนี่ยมันไม่ชอบน้ำแต่จริงแล้วรากมันเนี่ยลงไปลึก
หนูอ่าน
พอรากมันลงไปลึกแล้วมันไปแช่อยู่ที่ตาน้ำอ่ะแล้วมันก็ข้างบนเนี่ยจะอยู่ทะเลทรายอะไรยังไงมันก็ไม่ตาย
แล้วมัน
ก็เลยมี
คือมันควรอยู่ทะเลทราย
ไม่มันอยู่หน้าบ้านเราก็อยู่ได้แต่เพียงแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่าที่มันไม่ตายตอนอยู่ทะเลทรายเพราะว่ารากมันลงไปที่ดิน
สรุปคือ ทั้งหมดมาเนี้ยพี่โกกำลังจะบอกว่าไอ้ต้นปีศาจทะเลทรายเนี่ยเหมาะกับหนูที่สุด
นะ
ขอบคุณค่ะ
หนูอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน
ความรู
เขาบอกว่า
้ เขาบอกความรู้ ไอ้ตะไคร้ใช่ไหมคะอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
มะเขือ
มะเขือยาว
ตำลึง
ยาวเออ พืชผักกะเพราแดงใช่ไหม
อันนี้กะเพราแดงอะไรฝรั่งแดง อันนี้มะเขื
ยาว
อ
ยาวเอาไปย่าง
มะม่วงหล่นมะม่วงหล่นมะม่วงสุกนี่มะม่วงเบา
มะม่วง
พี่กงมีต้นงิ้วไหมคะ
มะม่วงเบา
หนูจะปีนเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมต้องเอาโอ่งวางไว้บนเสาคะ
ดูดีๆนะ
อ๋อ
กระถางค่ะ
โอ้ยหมด
กระถางค่ะ หนูเห็นยังไงเป็นโอ่งกูจะบ้าตาย อันนี้เป็นบ้านที่ปลูกน็อกดาวน์ไว้ให้แม่แต่ว่าแม่ไม่ค่อยมาอยู่หรอก
อ๋อก็เลยเป็นห้องเชือด
สาธุ
ตอบถูก
สมพรปาก
แสดงว่าตอบถูก
ไม่ใช่บอกสาธุสมพรปากถ้ามีก็คงจะดีแหละนะทีมเอ้ย
เออ ทำไมสนะอาทำไมอาลานแคนตัสที่นี่มีเสียงร้องเออเฮือเออเฮือบ่อยจัง
ไม่มี ถ้าเชือดก็ต้องเชือดผู้ชายกันเองแล้วเพราะว่ามีแต่เพชรมีแต่เอ็ม
เชื่อทับทิมเลย คนเม้นคนเม้น มะม่วงไม่น่าเบานะครับถ้าเบาคงไม่หล่นลงมา
แน่
นาตูนบอกต้นเมื่อกี้เหลืออีก3,495 ปี
พี่โกเขาสัญญาไว้ว่าเขาจะอยู่ดูแลจนถึง3,459 ปีค่ะพี่
แต่ว่าเมื่อกี้พอรู้ประวัติว่าอยู่ได้3,000 กว่าปีก็น่าทึ่งเหมือนกันเนาะ ต้นไม้
เขาเคยมีคนค้นพบว่า ปีศาจทะเลทรายสามารถอยู่ได้ 3,500 ปีจากฟอสซิลนะ
ทอทออยู่มาแล้ว1,500 ปี
หนังเหนียวเคี้ยวอร่อยนะคะ เงียบ
ฉันอยู่กับใครเนี่ย
ๆอะไรนะคะ
ทับทิม ว้าว
อ๋อ เอากันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็ล้างหน้าทำไม
คือแม่
หนูตกใจ
อะไรวะ
ฉันคุยกับใครเนี่ย
ก็ล้างหน้า
โอ้โห
โหแล้วถูแรงมากอ่ะ
เขาทำไมล้างหน้าไม่ได้แปลกเว้ย
เอาจริงป่ะดูแลแคคตัสดีกว่าหน้าตัวเองอะ
อันนี้แบบขยุ่มขยุ่มหน้าพี่ล้างแรงมากรุนแรงอันเนี้ยน่าจะซาดิส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ล้างหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
ล้างรุนแรงรุนแรงมากหัวโยกเลยอ่ะผมเมื่อกี้
ล้างตั้งแต่เด็กก็ล้างแบบเนี้ยจริงๆอ่ะมันต้องล้างยังไงอ่ะ
แล้วคือผมที่เซ็ตมา
แบบ ค่อย
หมดละ
ๆสะอาดแน่
มันต้องล้างยังไง
จริง
ละลาดผมเลยค่ะพี่ มันต้องล้าง
ตาทับทิมว้าวอะคงตรงสเปค
ใช่ฮะ
เมื่อกี้หนูตกใจมากเลยอยู่ดีๆเอาอะไรมาถูหน้า
นี่ก็ตกใจเหมือนกันผมอยู่กับใครเนี่ย
กำลังทำอะไรอยู่
เอาล้างหน้าผิดตรงไหนวะเนี่ย
มันไม่ผิดพี่โก้บอกเออเดี๋ยวพี่ล้างหน้าก่อนนะพวกหนูจะไม่ตกใจอยู่ดีๆ เนี้ยหนูก็งงกันสิ
เอาขอโทษ
แล้วรุนแรงมากอะล้างหน้าไม่เหมือนเด็ดดอกแคนตัสตอนผสมพันธุ์เมื่อกี้เลย
อันนี้จะเป็นลานหมูกระทะเป็นลานแบบลานกิจกรรมกินหมูกระทะกันแล้วก็ ขายของอะไรเงี้ยก็ตรงนี้
อ๋อจะชวนไปกินหมูกระทะเหรอคะ
ไม่ได้ชวนเราแน่ๆ
รู้
เรียกไอโก้ด่วนเห็นแล้วเพื่อนไอโก้ละโก้
FC ตอนเนี้ย
ดมยาดมแล้ว
โก้มาเขาดิมากัดคนไอโก้มาเฮ้ย
วันหลังน้าตุนถามวันหลังเราไปกันไหมขิง
มาเด้ไป มา
แล้วเสียงเป็นอะไรนะ น้าตุน
เสียงเว้าวอนมาก
น้าตุนอยากกินหมูทะ
เสียงพี่โก้อยู่ท้องหนูแบบเสียงกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลย
ไปยูทพวกเรา480กว่าคนไปกินหมูกระทะกันค่ะ
มากินตัวนี้ได้นะมากินได้นะ
ตัวนี้กินได้เหรอคะ
กินได้นะ
เอาบีไปด้วย
กินได้ไหม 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 กินได้หรือเปล่า
กินได้มากินได้เปล่า
ได้ป่ะ
กินได้ป่ะ
นะ ได้
พี่โกตี
ครับ
ครับด้วย
เอาพูดสิ
เราเขาลืมตัวว่าพี่เรียกเมื่อกี้
เราก็งงเธอเรียกทำไมเรียกเราไม่พูด
เอาครับไงเขาลืมตัวไง
เพิ่งล้างหน้ามาเอาหน้าถูกกับหมาต่อ
เอาหน้าถู
อาจารย์เอมขอสายชาร์จให้หนูหน่อย
หนู
เวลาจะขออะไรจากน้องก็ต้องคุยหน้าแบบน่ารักหน่อยแบบขอ
นะ
สายชาร์จให้หนูหน่อยครับแบตหนูจะหมดครับ
ทักเขาไปทักให้หนูหน่อยเอากูกากูกา
เมื่อหนูจะชาร์จปลั๊กไฟหนูมาแบตหนูหมดแล้ว
ไอ้ทายไป ถามพี่โกติว่าอาชีเสียงหล่อชวนไปกินหมูกระทะ
มุกแต่ละมุกสรรหาให้กูเขาตายแล้ว
นี่ไม่รู้จักเลยเนี่ย
เจสี่ยังไม่จบเลยนะเนี่ย
ตัด
ใครอะใครพิมพ์ว่าหนูไม่รู้ว่าอาชีคือใครหนูขอโทษด้วยนะคะ
ขนมาใหม่เหรอครับ <laughs> ใช่ก็สระผมแล้วก็ตัดขนคนไม่ใช่แมว
หนูก็ว่าใครขอโทษด้วยนะคะพี่โกติขอโทษค่ะ
วันนี้ขอบคุณค่ะพี่อาร์
อ๋อไม่น้องขิงคือ อาฉีเสียงหล่อก็คือเป็นตลกรุ่นเก่าที่นานแล้วเป็นตลกที่แบบว่าเขาเพิ่งเสียชีวิตจากโรคหัวใจไป
อ๋อ
ทีนี้คือเขาเล่นมุกกันแหละคนเล่นมุกว่าเฮ้ยอาฉีเสียงหล่อชวนไปกินหมูกระทะอะไรเงี้ยก็คือเขาเล่นมุกว่าเรา แบบ
พี่โดขอบคุณกุหลาบครับ
โอเคโอเคจบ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 บือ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 
เออดี
อ้าวนี่เรา
จบจื้อ
PK กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เรา PK กันตั้งแต่ตอนไหนนี่
พี่นะพี่
ใครกดอะไม่รู้สิ
อ่าไม่รู้เหมือนกัน ลืม
ไม่รู้เหมือนกัน
หอนก่อนหอนไม่ได้เดี๋ยวหอนโดนบล็อกเลยล่ะ คือลูกเพจก็จะชอบให้โก้มันหอนมันจะไปไปไป
จริงเหรอ
โอ้ยพี่โก
ไป ไป
กัน
ไป
กันคิ้วมาจากกรุงเทพอะ
ไป มา
เอา
เอ้ย เออไป ไป
นี่เรากำลังพบกับอะไรอยู่
มาคุยกัน
เธอร้องทำไม
ให้กับทีมคุยอ่ะพี่โกหนูคุยกับน้องหมาพี่โกมั่ง บรบรบร
เขาดูพยายามคุยอยู่นะไม่ถึงเธอพยายามคุยกับเขา เมื่อกี้เนี้ย
เขาไม่ตอบหนูอ่ะ
กูจะรู้อ่ะ
เบอร์แล้วเหมือนมากเมื่อกี้เนี่ยแยกไม่ออกเลยอะ นี่ล้างหน้าสบู่ก็ทาลิปต่อ
ล้างหน้า หมาแล้วก็ทาลิป
เขาบอกหมายังเมินเธอ
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง
เมื่อมองมนมิดเมื่อมัวหมองมิดมองเหมือนหมูหมา
เออ เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา
ไม่มี ไม่รู้แล้วอะ
เมื่อมั่งมี <laughs> เหี้ยอย่าเลี้ยวหูดิ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง
หมูหมาก็ไม่มองอะไรเนี่ยคนดูมีมาไลค์หนูแล้วเนี่ย
เมื่อมัวหมอง เมื่อมัวหมองมิตรมอง ฟังสิ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อหมดมิตร
เมื่อไม่มีหมดมิตรมุดมัดหมา
เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา
เอามุ้งมองหมาไม่ใช่มุดมัดหมา
เออ เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อมอดม้วยหมูหมาเมียแม่งไม่มามอง
แฮ่
อัน
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเลี้ยงเมียเหมือนเลี้ยงหมาอ้าว
เขาบอกว่า10 ปีจากหมามาหมายังจำได้ กลับมาใหม่หมายังรู้กูเจ้าของ3 วันจากนารีไม่หันมอง โถนวลน้องเลวกว่าหมาอีหากิน
สรุปไม่เอาภรรยาแล้วเอาแต่หมานะคะ
อย่าเลี้ยวหูไอ้สัส
เก่งเนาะใช่เก่งมากเขาพี่เขาจำได้เยอะมากเลยทุกคน
จริงค่ะ
นี่คือตัวอย่างของคนใช้ชีวิตมานานแล้วนะคะ
เจ้าบทเจ้าบทเจ้ากรอน
อะไรอะ
ใช่จะพูดจะพูด
อะไรอะทำไมอะไรใช้ชีวิตนานอะไร
ไม่หมายถึงตัวอย่างคนใช้ชีวิตมานานแบบจำนู่นจำนี่ได้เยอะมีความรู้เยอะ
อะไร ไม่พี่เพิ่ง28อายุอ่ะ
เด็กมาก
พี่ทิมอายุอะไหรพี่ทิมอายุอะไหร ฮะ
18ค่ะ
38ทำไมป้าแก่จังครับ
เกลียดอะไรหนูคะ
ไม่ใช่ทำไม ดูสูงอายุจัง
อะไร หนูอายุ
ไม่ได้อะไรก็อยากถามว่าทำไมสูง
หนูอายุเท่าไหร่ก่อน
หนูอ่ะ
หนูนี่สิ
ก็เมื่อกี้บอก38ไม่ใช่เหรอ
หนู30
ก็เป็นงั้นก็เป็นพี่หนู2 ปี
พี่เป็นพี่หนู2 ปี
ไม่ใช่หนูเป็นน้องพี่พี่ทับทิม2 ปีหนู28
จริงๆเหรอ
จริงปะล่ะ
มาดูคอมเมนต์ช่องนี้ดิ นี่นั่งเงียบไม่ใช่อะไรนะอ่านไม่ได้เลยสักเม้น
OMG ฉันไปเจออะไรเนี่ย สวัสดีค่ะน้องเปา สวัสดีค่ะ
แม่ อุ้ยเธอมีแต่คนชมว่าวันนี้สนุกสุด
เอ
พี่เฟียสขอมา
สนุกสุดๆอะไรกิ้งก่ากิ้งกือใหม่เราทำขวัญนาคนะคะ
พี่เฟียสขอมารับปะ
ในไหนพี่เขาก็ใครนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวพี่โกติ
ใช่ใช่ครับ
จำหนูไม่ได้แน่เลย
เธอทำฉันปวดหัว
หนูหลานอาเป็ด
ฮะ
เพียรค่ะ
ขิงเธอทำฉันปวดหัว
หลานใครนะ
หลานอาเป็ด ที่เคยเจอกันที่บ้านอาเป็ด
นานแล้วตั้งแต่หนูเด็กๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ใครจะจำได้
หวยน่าจะจำได้อยู่
พี่โกร้องเพลงเพราะใช่หนูเพิ่งรู้ว่าเขาแหล่แบบ ถูก เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช่เลยอะ
ไม่ใช่ เป็นคนไม่รู้จักเหมือนกันเพราะตอนที่เกิดฝรั่งเศสตอนเด็กแม่ก็ไม่รู้จักแต่ว่า เราก็มา search Google เอา
ไหนพี่แหละ ฟังเสร็จ
ไม่ใช่ตอนที่เกิด <laughs> ที่ริมแม่น้ำแซงอย่างเงี้ยตอนเด็กๆคุณแม่ก็เอาแหไปทอดที่ริมแม่น้ำแซงแล้วก็ยังไปกินปลาเฉย
แม่น้ำคงคาพี่จำผิดหรือเปล่า